อันนี้ต้น ยอดองุ่นนะคะ แกะไม่ได้เลย กัดเอา กัดเอาเปรี้ยว ยอดองุ่นนี่เปรี้ยว จะเอาไปให้อะไรเอ่ย ไปให้ น้องแพะ กินนะลูก น้องแพะชอบมาก ใบองุ่น กินช้าๆลูก ชอบ อร่อยใช่ไหมลูก มันจะเปรี้ยวๆ ชอบหลาย ให้หมดเลย ชอบหลายใบองุ่น กินให้หมดลูก ไหนกินหมดไหมเอาเกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลยหมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายเอาให้ เดี๋ยวรอก่อนยายไปเอาขนมมาให้กิน ไปเอาขนมมาให้เจ้าแบ้ หิวเหรอลูก ขนม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้อู้อู้ อู้หิวมาก เดี๋ยวลูกยายกลัวเดี๋ยว ยายเอาออกจากห่อมันก่อน ไม่ เอานะลูกนะ เดี๋ยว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  อ่ะ ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นครับ ใจเย็นเย็นลูก มาฉีกกล่องนั้นก่อน ไม่เอานะไม่เอานะ ยายกลัว ยายกลัวยายกลัว ไม่เอาก็เอา มากอกก่อน มีกระดาษ เดี๋ยวก่อนลูก <coughs> เปื้อนมือยายหมดละ <laughs> ไม่ทันใจ ว่ายายกลัว ให้อีกอันนึงนะ ให้อีกอันนึง ใจเย็นๆ ยายกลัว ออกก่อนเห็นไหม ยายใช้ฟันอ่ะ เดี๋ยวใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โอเค พรุ่งนี้กินใหม่ ไปนอนได้ละ ไปนอนได้แล้ว ไปนอนเห็นไหม ยายทำที่ให้นอนใหม่เห็นไหม แพะตัวเดียว ในอำเภอหนองหานนี้แพะไม่ค่อยมีนะคะ รู้สึกว่าจะไม่มีใครเลี้ยงด้วย ก็จะมีเด็กๆ พ่อแม่ขับรถมาจอดแถวนี้แล้วก็ชี้แพะให้ลูกดู <laughs> แล้วก็เข้านอนแล้วค่ะ มาแวะของขวัญต้นนี้ เห็นไหมคะ มังคุดเพิ่งปลูกค่ะ มาลากันด้วยมังคุดสวยๆ สวยงามมาก เพิ่งปลูกเสร็จ ขอให้เจริญเติบโตนะ ออกหมากออกผล เห็นไหมคะ <laughs> ทำที่กันแดดให้พร้อม ไปนอนละค่ะ เดินดูจุใจแล้ว